ขอต้อนรับคนผู้ชมและคนผู้ฟัง วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องราวของ การทำมาหากินแหละ เรื่องราวของการดำรงชีวิต ดำรงชีวิตด้วยสติ ดำรงชีวิตด้วยสมาธิ วันนี้ผมทำไมผมจึงใส่หมวก รอบๆข้างผมนี้ ก็มีฝน เริ่มหล่นลงมาแล้วนะเริ่มหล่นลงมาแล้ว พอดีเราก็ไม่รู้เป็นคนยังไงนะถูกฝนนิดฝนหน่อยก็ไม่ได้ นะไม่ใช่แบบเป็นผู้ดีผู้เดิงอะไรครับ นะเพราะว่าตอนเล็กๆแม่บอกว่าขาดสารอาหาร เพราะว่าที่บ้านมันลำบากไม่มีอะไรจะกิน เลยจนถึงทุกวันนี้แล้วนะครับกินอะไรเสริมเข้าไปก็มันไม่หายสักทีหนึ่ง พอโดนเม็ดฝนแล้วก็ทำท่าว่าจะ เป็นไข้วงไข้หวัดไปโน่น ก็เลยถ้าหากว่า ใส่หมวกและมันดูไม่สุภาพ ก็ต้องขออภัยกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพูดมาคุยกันในรูปแบบของการทำมาหากิน การใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ว่าตอนนี้คนอย่าง แบบเราเนี่ยนะ อย่างคนชนชั้นรากหญ้าอย่างเหมือนผมเหมือนใครๆเนี่ย ที่ทำมาหากงหากินกัน จะเกิด ความ หวาดหวั่นวิตก นะในเรื่องของเครื่องใช้สอยต่างๆนะ พอพูดแล้วก็นึกถึง ผมไปที่มาเลเซีย เมื่อสัก ครึ่งเดือนกว่าๆนะ ก็มันไปเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันน่าจะเอามาพูดมาคุยกันสักหน่อยหนึ่ง คิดว่าน่าจะดีนะ ก็เลยคิดว่าเอาละ เดี๋ยวกลับมาที่ไร่นะกลับมาที่ไร่แล้วก็จะคุยกันหน่อยหนึ่งนะ วันช่วงนี้ก็ที่ไร่ก็มีการปรับปรุงนิดๆหน่อยๆนะ ก็รถไถมาช่วยไถกันทำโน่นทำนี่ นะ ในระหว่างที่ผม เดินทางไปออกจากสุราษฎร์ไปนะไปกะว่าเราจะไปให้ถึงจุดหมายปลายทางเลยนะ ที่ ในประเทศมาเลเซีย เราไปกัน ในรัฐ เคดา นะซึ่งก็ไม่ห่างจากไทยเท่าไหร่หรอก นะไม่ห่างจากไทยเท่าไหร่ เราก็เข้าไปแล้วก็เลยไปด้วยนะเลยไปแถวแถวกลันตันตรังกานูไปนู่นนะครับแล้วก็เลยไปแล้วก็เราก็ เห็นความต่างบางสิ่งบางอย่าง ก็นำมาคุย นะให้ว่า มันเป็นอย่างนี้หรือ บ้านเพื่อนเมืองเพื่อน นะ เพื่อนใกล้ๆบ้านเรานี่แหละนะ ก็ถือว่าเพื่อนนะอย่าว่าพี่ว่าน้องกันเลย ถ้าพี่ว่าน้องมันก็ นะอย่างประเทศเราเราก็เคยเปรียบเมืองพี่เมืองน้อง ก็กลายเป็นว่าเราเนี่ย นะ ชาวลาวก็บอกว่าเราเนี่ยแหมยกตัวเองเป็นพี่ยกเมืองลาวเป็นน้อง ไม่สมควรที่จะยกอย่างนั้นทีนี้พอมามาเลเซียเราก็ไม่เอาแล้วไม่เปรียบเทียบเมืองพี่เมืองน้องแล้ว เป็นเพื่อนกันดีกว่านะ <laughs> ถามว่าทำไมมันมีความแปลกตรงไหนล่ะเพิ่งบุญ นะ ก็ผมว่าจริงๆแล้วเรื่องอาหารการกินเรื่องป่าไม้เรื่องถนนมันก็ไม่แปลกอะไรหรอก แต่ที่มันแปลกชัดๆที่เด่นๆเลยนะที่ผมได้พบ <laughs> ก็ไม่น่าจะพบแต่มันเสือกพบจนได้ ไปแล้วก็หาเรื่องให้ได้พูด จนได้เลยที่จริงผมไปแล้วก็ไม่อยากจะ ในสิ่งที่ไปแล้วก็ให้ไปเลยแต่ไม่ต้องพูดแต่ว่าเอ๊ะมันอดไม่ได้จริงๆอ่ะ ที่ต้องมาพูดให้ฟังกัน อย่าง น้ำมัน เครื่องก๊าซ เครื่องหุงต้มในครัวเรือน น้ำมันรถที่ใช้กัน ทุกวันนี้นะ เราก็เติมน้ำมันเนี่ย30 กว่าบาท ดีเซลก็30 กว่าบาท เบนซินก็แตะใกล้จะแตะ40หรือว่าอะไรทำนองนี้แหละนะ บางคนก็บอกว่ามัน40ต้นๆไปแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ส่วนมากก็นั่ง แวะเติมแล้วก็ไม่ค่อยได้รู้ คนขับก็เติมเราก็นั่ง <laughs> นะ ทีนี้พอไปถึง ฝั่ง ทางด้านมาเลเซียสิครับ ไอเราก็อยากจะขับรถบ้างเหมือนกัน นะเราก็ขอขับรถ ทีนี้ขับรถเองและให้เพื่อนๆนั่งข้างหลัง แต่ทีนี้ ก็มีเพื่อนชาวมาเลเซียนะ ก็มารับ แล้วเราก็เข้าไปด้าน ในมาเลเซีย ทีนี้เพื่อนก็บอกว่าต้องเติมน้ำมันนะ น้ำมันของยูจะหมดแล้วหรือยัง เราก็ก้มดูแล้วมันทำท่าใกล้จะหมดแล้วล่ะนะ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปในปั๊มน้ำมัน เข้าไป 3-4 ปั๊มนะ เข้าไป 3-4 ปั๊ม ผมก็เอะใจทันทีว่าเอ๊ะทำไมมันมีแค่หัวสองหัวหัวปั๊มอะหัวจ่ายอะหัวจ่ายน้ำมันมีสองหัว ก็เอะใจเหมือนกันเราว่าเราจะเติม B7 นะรถเราเติม B7 แล้วที่นี่มันจะมีหรือ B7 เพื่อนว่า นายไม่ต้องคิดมาก ที่นี่นะครับเขามีสองหัวจ่าย ไอเราก็สะดุ้ง คือสองหัวจ่ายก็หมายถึงว่า ดีเซลหัวจ่ายหนึ่งเบนซินหัวจ่ายหนึ่ง ราคา น้ำมันลิตรละ16 บาท เนี่ยเมื่อ10 กว่าวันนี้แหละครับไม่นานนี่แหละครับ <laughs> นะ10 กว่าบาท นะดีเซลจะดีเซลอะไรไม่เกี่ยวเขามีหัวเดียวเลยดีเซล ชั้นดี ไม่มีดีเซลแบบโน้นไม่มีดีเซลแบบนี้ ไม่มีดีเซลที่ว่าเหมือนบ้านเราที่ราคา มันลดหลั่นกันอ่ะ คือมันตั้งชื่อเอาเองอ่ะนะตั้งชื่อเอาเองน้ำมันดีเซลนั้น B7 เท่านั้น B5 B2 B อะไรต่อไปราคาก็ลดหลั่นต่างกันไป เบนซินก็เหมือนกัน95บ้าง91บ้างแก๊สอะไรต่อมีอะไรเดี๋ยว แล้วราคาก็ต่างกัน แต่บ้านเขาเมืองเขามีสองหัวจ่าย ดีเซลก็ดีไปเลยเบนซินก็ดีไปเลย ราคา16 บาททั้งสองหัวจ่าย นะ ทีนี้พอมาดูของบ้านเรา บ้านเราน้ำมันมาจากไหนเอ่ย บ้านเราจริงๆแล้วพี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่จะนึกว่าเราจะต้องสั่งน้ำมันมาจากซาอุหรือว่าจากสิงคโปร์ ใช่ไหม หลักๆเลยเราจะคิดว่าน้ำมันเนี่ยบ้านเราที่แพงเพราะโอ้โห มาจาก ประเทศโน้นบ้างประเทศนี้บ้างประเทศนั้นบ้าง ไม่ใช่หรอกครับท่าน ผู้ชมและคุณผู้ชมครับ ในประเทศของเราเนี่ยมีน้ำมันถึง หลายบ่อนะ แล้วก็โรงกลั่นก็มีเอง นะทั้งที่ระยอง ทั้งที่ชลบุรีทั้งที่กรุงเทพ พูดง่ายๆว่า ประเทศเรามีน้ำมันด้วยตัวเองแล้วก็กลั่นน้ำมันด้วยตัวเอง 90% 90% นะ ที่ซื้อมาจากต่างชาติก็คือ 10% เท่านั้นเอง นะซาอุนะเราซื้อมาจากซาอุเนี่ย 10% ถ้ากับว่าถ้า100นะ100หน่วย100บาทเนี่ยนะ ก็ถ้ากับเรานี่มีของเราเองแล้ว90บาทนะ ทีนี้เราก็ไป ซื้อกันมาเพียง10บาทให้ครบ100แต่ นักลงทุนในเมืองไทย เขาก็ให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่า ไอ้เรานี้แหละ นะประเทศไทยสั่งน้ำมันมาจากสิงคโปร์ ทั้งที่มันไม่ได้สั่งมาจากสิงคโปร์ ก็มันสั่งก็อยู่ในเมืองไทยนี่แหละไม่ได้ออกไปไหน กลั่นจาก ที่โรงกลั่นระยองกลั่นจากโรงกลั่นที่ ชลบุรีและกลั่นที่โรงกลั่นที่กรุงเทพ เสร็จแล้วก็เอามาส่งภายในประเทศนี่แหละ แต่ว่า นักลงทุนนักธุรกิจใหญ่ๆ เขาสามารถปั่นให้น้ำมันเนี่ย คล้ายๆกับว่า ประเทศไทยเนี่ยสั่งน้ำมันมาจากสิงคโปร์ พอเราสั่งน้ำมันมาจากสิงคโปร์เนี่ย มันก็ต้องไปจ่ายค่าอะไรจ่ายค่าประกันจ่ายค่าขนส่ง จ่ายค่าของที่จะต้องรับผิดชอบเวลาของ มีเกิดอะไรเสียหายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ภาษีอะไรก็ตามแต่ คือน้ำมันไม่ได้ไปอยู่ที่สิงคโปร์ และที่สิงคโปร์เขาก็ไม่ได้ผลิตน้ำมันมาขายเราแต่เราขุดน้ำมันจากบ้านเรากลั่นจากบ้านเราและก็ทุกรถจากบ้านเราและก็มาจ่ายตามถังน้ำมันในบ้านเรา แต่ ทางฝ่ายรัฐบาลก็บอกว่าสั่งมาจาก สิงคโปร์ <laughs> เลยคิดค่า ต่างๆคิดค่าประกันค่าขนส่งค่า ปกป้องของที่จะเสียหาย3อย่าง ปาเข้าไปแสนแสนล้านบาท ไอ้เงินแสนแสนล้านบาทนี่เงินใครรู้ไหมครับ เงินของคนจนในประเทศเราล้วนๆเลยครับ ไม่ใช่เงินที่มาจากไหน และเงินที่เป็นแสนแสนล้านบาทเนี่ยนะ ก็ไปเข้ากระเป๋านักลงทุนกระเป๋าของ คนที่เป็นมหาเศรษฐีเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันนี่แหละ และพี่น้องบ้านเราก็โอดครวญกันโอ้โหจะแย่จะ มันไม่ไหวนะ ที่จริงผมพูดในเรื่องของ การใช้ชีวิตแบบใช้ธรรมะเข้ามาผสมผสาน เพราะว่าการดำเนินชีวิตนี่ถ้าไม่มี ธรรมะเข้ามาช่วยพยุงในการดำรงชีวิตแล้วเนี่ย ชีวิตมันก็แย่ นะ ทีนี้คนที่ไม่รู้จักธรรมะไม่รู้จัก อะไรว่าดีว่าชั่ว ไม่รู้ว่ามนุษย์ด้วยกันลำบาก ไม่รู้ว่ามนุษย์ด้วยกันเนี่ย มัน อดอยากแสนเข็ญลำเค็ญเหลือเกิน แต่ มนุษย์อีกกลุ่มหนึ่ง นะ ที่มีอยู่กระจุกเดียวนะ เขาไม่ได้เห็นเลยว่าคน ที่เป็นกระจุกใหญ่เต็มประเทศเนี่ย จะลำบากแสนเข็ญยากเย็นสักเพียงไรที่ โดนกระทำย่ำยีแบบนี้ เขาไม่ได้มาชกมาต่อยเราหรอก พวกมหาเศรษฐีเขาไม่ได้ชกมาต่อยมาติบมาตีมา เขาทำแบบนี้ก็เท่าว่าเขาฆ่าเราไปในตัว แทนที่เราจะได้น้ำมันเหมือนเพื่อนราคาของมาเลเซีย16 บาทด้วย น้ำมันชั้นดีชั้นเยี่ยมทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซล16 บาท บ้านเราแตะ40เข้าไปแล้ว นะ ถามว่าเพราะอะไรเพราะการบริหาร การจัดการของรัฐบาล และของภาคเอกชนที่เกี่ยวกับน้ำมันนี่แหละ ฝั่งรัฐบาลของมาเลเซียเราไม่ได้พูดไม่ได้จะยกยอเขาหรอกแต่เขาไม่รู้จัดการแบบไหนถึงออกมาได้อย่างนั้น นะไม่รู้ว่าเขาจัดการแบบอย่างไรที่ทำให้พี่น้องประชาชนบ้านเมืองเขา ใช้ก๊าซหุงต้มน้ำมันได้ถูก นะ แต่บ้านเราเนี่ย มันพี่น้องประชาชนนะอดอยาก นะหิวโหยปากแห้งปากซีดปากเซียว แต่ก็ยังต้องใช้ เงินไปส่วนหนึ่ง นะ เข้ารัฐอีก3ส่วนนะเข้ากระเป๋า เห็นไหมครับ นี่ถ้าให้คนที่มีธรรม มีศีล นะมีความเป็น อริยชนสักหน่อยหนึ่ง มาบริหาร นะ ประชาชนก็คงจะไม่ได้เป็นถึงขนาดนี้ แต่นี่ประชาชนลำบากนี่เฉพาะเรื่องเดียวเฉพาะน้ำมันนะ แต่อีกหลายร้อยร้อยเรื่องที่มันทับซ้อนกันอยู่โดยที่พี่น้องประชาชนไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย ยังมีอีกหลายเรื่อง ที่เขาไม่สามารถจะมาบอกและชี้แจงกับพี่น้องประชาชนได้ เขาจะบอกอะไรอ่ะ พี่น้องประชาชน เขาให้ความสำคัญเฉพาะวันที่ไปใส่คะแนนน่ะ นั่นแหละประชาชนโอ้โหมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยกราบไหว้ กราบ ไม่รู้ว่าจะกราบวิธีไหนนะ ผมเคยเจอนักการเมืองที่ในงาน นะผมเคยเจอนักการเมืองในงานนะครับในงานแต่ง ในงานศพ ผมรับมือไหว้แทบไม่ทันคนเดียวไหว้ผม3 รอบ รอบแรกเดินไปแล้วก็ไหว้เอารับไหว้พอเดินไปเดินไปไปเดินคนก็เดินไปเดินมาไงและเขาก็จำไม่ได้ เขาก็มาไหว้ทีหนึ่งเอาเราก็รับไหว้ต่ออีก แล้วก็ฝากว่าเบอร์นั้นเบอร์นั้นใส่ด้วยนะ เดินไปในงานเดินไปชลมุนวุ่นวายก็ว่าเดินไปเจอเอาไหว้อีกเอา แล้วทำไมไหว้กัน3 รอบอย่างนั้นนะ ไม่ต้องไหว้3 รอบหรอกครับ นะทำยังไงก็ได้ขอให้บริหารประเทศ ให้พี่น้องประชาชนได้ อย่าถึงกับได้ประโยชน์มากเลย นะอย่าให้ต้องควักกระเป๋าไปจะให้พวก เศรษฐีทั้งหลายมากนักเลย4 บาทรัฐได้บาทเดียว3 บาทไปเข้ากระเป๋ามันน่าน้อยใจไหมล่ะ มันน่าน้อยใจ ถ้าหากว่ามีบุคคลประเภทที่เป็น นักการเมืองนะครับ แล้วที่มี ความรู้ทาง ด้านความเป็นมนุษย์กันสักหน่อยหนึ่ง นะ มนุษย์ก็คือหมายถึงผู้ที่รู้จักดีรู้จักชั่ว นะ แต่ว่าถ้าเป็นปุถุชน ถึงแม้จะมีความรวยมหาเศรษฐีล้นฟ้า รวยเอาคนจะรวยกี่แสนล้านก็แล้วแต่คน แต่คุณก็เป็นแค่ปุถุชน คุณก็ยังไม่รู้จัก ความชั่วความเลว ความดี ถึงรวยก็ยังเป็นคนชนชั้นต่ำอยู่ดีถ้าทางศาสนา ทางศาสนาพุทธนะศาสนาประจำชาติของเรานะ คนชั้นสูงไม่ได้หมายถึงว่าอยู่ในชุด ที่สวยหรู กระเป๋าที่หิ้วเป็นกระเป๋าแพงๆ ใบละประมาณ 2-3 แสน 4-5 แสน ชุดทั้งชุด สรุปแล้วประมาณ 4-5 ล้านก็มีนะ พวกเศรษฐีที่ใส่ชุดแต่ละชุดแต่ละชุดนี่แหละชุดเดียวนี่แหละราคาเป็น 4-5 ล้านก็มีก็ดู ในขณะที่ประชาชนคนบ้านๆรากหญ้าเหมือนเรานี่ 4-5 ล้านหากัน3 ชาติก็ไม่ได้เลย ใช่ไหม เพราะเราไม่มีวิธี เราไม่มีหลักการที่จะไปกอบโกยเพราะเราเป็นแค่คนจนจะไปกอบโกยอะไรอะ เอาอะไรไปกอบโกยอะครับ แต่พวกเหล่านี้พวกผู้ดีแบบนี้นะผู้ดีแบบที่เขาว่าผู้ดีแบบปุถุชนนะ เขามีวิธีครับมีวิธีที่จะทำให้พี่น้องประชาชน ให้มันแย่ไปเลย เราพวกเราเนี่ยในประเทศเราเนี่ย 5% เนี่ยพวกเรามี 5% เนี่ยพวกเรานี่พวกยิ่งใหญ่พวกร่ำรวย มีอยู่ 5% ไอ้ 95 พวกคนจนช่างมาแหละ ช่างมาแหละ มันจะเป็นอะไรก็เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเราเรา 5% ในประเทศเราก็ขอให้เรามีความสุขกันชโยชโยชโยวิวแบบนี้ พี่น้องประชาชนตายตาย นะ คนจนๆนี่เมื่อตอนที่แรกผมก็พูดแต่ผมพูดคล้ายๆว่ามันจะอาจจะหนักกว่านี้ อาจจะไม่มีคนถูกใจแล้วละพูดไปอย่างนั้นนะครับ แต่ที่ผมพูดทั้งหมดนี้ ผมไม่ได้ ไปคิดว่าจะไป ทำอะไรดีเขาพูดว่าให้คนอื่นเสียหายอะไรจริงๆแล้วนี่คือกำลังพูดความจริงอยู่นะ นี่ที่ผมพูดนี่กำลังพูดความจริงอยู่ที่ว่าน้ำมันที่ประเทศไทยมีโรงกลั่นเอง แล้วก็ ขายในราคานี้ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ทั้งที่เราสั่งทั้งที่เราเอาในประเทศเราเองคือของของเราเองและขายเราเองเนี่ย มันจะแพงกว่าที่อื่นได้ยังไงนี่ผมก็ยังปวดหัวอยู่นะเนี่ย คิดไม่ออกว่าวิธียังไงเนี่ยแต่เขามีวิธีเนาะ เราก็ไม่รู้เท่าทันหรอก นะครับ แต่ทำไมวิธีการจัดการของรัฐบาลของมาเลเซีย ทำไมเขาได้ใช้น้ำมันราคา16 บาท และทำไมเขามี2หัวจ่าย เขามีแค่นี้จริงๆมีแค่2หัวจ่าย แล้วถ้าบ้านเรามี2หัวจ่ายไม่ได้เหรอ ลิตรสัก20 บาทก็ยังดีเอ้า 5% นี้5 บาทนี้เข้ากระเป๋าเศรษฐีเอ้ยไม่เป็นไร ก็ไม่ว่ากันแต่นี่ มันปาเข้าไป30 กว่าแล้วอะครับ ในขณะที่เพื่อน10 กว่าบาท เราปาไปใกล้จะ40แล้วเงี้ย แล้วไปเข้ากระเป๋าเกือบจะทั้งหมดเลยนะ คิดดูครับเข้ารัฐก็นิดเดียวไม่มากไม่มาย แต่ไปเข้ากระเป๋าสิกระเป๋าที่ว่าก็กระเป๋าเศรษฐีไม่กี่คนเท่านั้นเอง มันน่าน้อยใจ ท่านมหาเศรษฐีทั้งหลาย นึกว่าเห็นใจพี่น้องคนยากคนจนเถอะ ช่วยกันหน่อย การทำธุรกิจผมเข้าใจว่าต้องได้กำไร ผมทำมาค้าขายผมก็อยากได้กำไร แต่กำไรที่ได้เนี่ยมันอย่าให้ถึงกับประชาชนเลือดออกยางออกแบบแดงตาแดง น้ำมูกน้ำลาย ไหลซึมไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปทางไหนแล้ว นะครับ ถ้าหากว่า พวกมหาเศรษฐีที่มีหัวคิดดีๆทั้งหลายนะครับ ก็ขอให้ช่วยประชาชนคนไทย ที่เป็นคนจนกัน นะ อย่างเรา หรือคุณผู้ชมทั้งหลายผมคิดว่าหลายๆคน ก็ตกอยู่ในสภาพเหมือนกันหมดนะคล้ายๆกัน นะ ทีนี้ถ้าคนจนอ่ะ ใจอ่ะมัน 100% อยู่แล้ว คนจนนะ คนจนนี่ใจมันเต็มร้อยอยู่แล้ว รักแล้วก็รักเลย ไม่ได้มี2 3 ชั้น 4 5 6 ชั้น ไม่ได้ว่ารักนี่เผื่อรักนู่นรักนู่นเผื่อรักนั่นไม่มีใต้ดินไม่มีใต้ดงไม่มีใต้ดินอะไร คนจนจนรักแล้วรักเลย ว่าแต่คนที่เป็นมหาอำนาจเป็นเศรษฐีที่มีเงินเป็นแสนแสนล้านเป็น ล้านล้านล้านเป็นอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะเนี่ยไม่รู้เราเข้าใจว่าเงินมันเป็นปัจจัยที่สำคัญ แต่ว่าให้พี่น้องประชาชนยากไร้เขาได้อยู่อย่างไม่ต้อง มันแรนแค้นแล้วเกิดครับมันแรนแค้น แสนที่จะละเอียดใจนะนี่พูดถึงคนทำงานนะ คนที่ไม่ทำงานอ่ะ อันนั้น เราก็ไม่เอา ไม่ว่ากัน นะไม่อยู่ในระบบที่ผมกำลังพูดอยู่ไอ้คนขี้เกียจก็ ไม่มีเงินใช้ก็เป็นของปกติธรรมดาแต่คนที่ทำงานแล้วทำงานอีกทำงานแล้วทำงานอีก ก็ยังไม่พอ ลูกไม่เกิน2 คนแล้วเดี๋ยวนี้ครอบครัวหนึ่ง ยังไม่พอที่จะจ่ายค่าลูกไปโรงเรียน จะจ่ายค่าข้าวจะจ่ายค่าบ้านจะจ่ายค่าโน่นจะจ่ายค่านี่สารพัด นะ โอ้โหค่าแก๊สมาทางละเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้โอ้ย แม่บ้านร้องแล้วมาถึง พอมาส่งแก๊สแต่ละครั้ง เวลาขับรถเหมือนกันเราจะไปธุระถ้าไม่เติมน้ำมันแล้วเราจะไปได้ยังไง ใช่ไหมเราก็ต้องเติมน้ำมัน อุ้ยน้ำมันที่บ้านเพื่อน ลิตรละ16 บาทที่บ้านเรา มีตั้งหลายเกรดเนาะ แล้วไปทำเกรดทำไมเอาเกรดหนึ่งให้มันดีไปเลยเกรดเดียวเหมือนบ้านเพื่อนอ่ะเบนซินก็ดีเกรดดีไปเลยหนึ่ง ดีเซลก็เกรดเดียวไปเลยมี2 หัวไม่ต้องลำบากไง อย่ากอบโกย นะกระแทะเลยไม่ คนจนมือมีแต่ร่างอยู่แล้วนะครับมันร่างจะไม่มีมันจะหมดอยู่แล้ว นะ ประเทศไทยคนจนเนี่ย 95% เลยครับ รากหญ้าเนี่ยอย่าว่าคนจนเลยนะ จะพูดว่า คือ นะความจนมัน 95% แหละ และคนที่เขาพูดว่าอะไรจนกระจุกรวยกระ รวยกระจาย จนกระจายรวยกระจุกใช่แล้วคือไอ้คนที่รวยมีอยู่กระจึกเดียว คนตั้ง80 ล้าน นะ เทียบเปอร์เซ็นต์ดูดิครับเท่าไหร่ เหลือ7 ล้านกว่า ที่ต้องอองแงงงองแงงอยู่ ทีนี้ถ้าหากว่า คุณเก่งๆที่มีความคิดเก่งๆที่เข้าไปบริหาร นะ บริหารและเงินเข้ากระเป๋ามหาเศรษฐีเยอะๆก็ช่วยบริหารให้มันเป็นธรรมบ้างนะครับ ไม่ต้องถึงกับเป็นธรรมมากหรอกครับแต่ขออย่าเอาเปรียบจนเกินไปเท่านั้นแหละ ประชาชนรู้ดีว่าความเป็นธรรมมันไม่มีในโลกนี้หรอก ความเป็นธรรมมันไม่มีในไหนในโลกเลยความเป็นธรรมนี่มันไม่มีหาไม่ได้จริงๆนะ มีทางเดียวความเป็นธรรมก็ใครที่นับถือศาสนาพุทธและปฏิบัติได้ ก็จะเข้าใจว่าความเป็นธรรมเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ก็ที่เขาพูดอยู่แล้วว่าคนที่ไปเป็นหัวหน้า ขององค์กรต่างๆเนี่ย ขอให้ปฏิบัติ ศาสนาประจำชาติที่บอกกันเปล่าๆทุกวันเลยศาสตร์นะอะไรชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ชาติเราก็ต้องรักเคารพ ศาสนารักและเคารพพระมหากษัตริย์รักและเคารพ และทำไมศาสนาคุณรักเคารพและทำไมทำกับประชาชนแบบนี้ครับ อย่าทำเลย นึกว่าเห็นใจกันเถอะ นะครับนึกว่าเห็นใจกันเถอะ ประชาชนเขาแย่จริงๆครับนี่ถ้าประชาชนไม่แย่ผมก็ไม่พูดแล้ว ผมเห็นไปที่ไหนเนี่ยคือคนจนไปที่ไหนเนี่ยนะก็ไปหาคนจนด้วยกันเนี่ย คนจนที่จะไปหาคนรวยมันไม่มีหรอกคนจน ก็จะต้องมีเพื่อนเป็นคนจนจะต้องไปพบปะกับคนจน ใช่ไหมครับ นี่มันเป็นของธรรมชาติของธรรมดา ไอ้ผมจะไปคบกับคนรวยคบได้ยังไงใครจะคบ ผมต้องคบกับคนจนด้วยกัน คนที่มีความลำบากด้วยกัน เพราะคุยกันแล้วรู้เรื่อง <laughs> ถ้าเราไปคบคนรวยคุยกันแล้วมันไม่รู้เรื่องไง นะมันคนละเวอร์ชั่นกัน <laughs> มันเป็นอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นยังไงเสียนะครับ ขอให้คนที่เป็นหัวหน้าองค์กรที่เป็นผู้บริหาร ที่ทำให้พี่น้องประชาชนได้มีความอยู่ ไม่ถึงกับว่ากินดีอยู่ดีหรอกครับมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าให้นักการเมืองและก็ผู้ที่มี การบริหาร ที่เก่งๆเพื่อที่จะเอางบประมาณเข้ากระเป๋ามหาเศรษฐีเนี่ย ก็ให้นึกถึงประชาชนส่วนใหญ่บ้าง นะนึกถึงประชาชนส่วนใหญ่บ้าง เผื่อว่าชาตินุ่งชาติหน้าชาติใหม่ ชาติต่อไปชาติต่อไป นะจะได้เกิดมา ไม่ต้องพูดมากกว่านี้แล้วนะครับ <laughs> แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะ วันนี้ก็พอกันประมาณนี้ นะครับและเดี๋ยวก็จะเจอกับผมกันวันต่อไป นะวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมและคุณผู้ฟังได้ กระทำสิ่งดีๆนะครับกระทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับตัวเอง ถึงแม้ว่าจะอยู่ในสภาพที่เป็นอย่างนี้ ลำบากกันทุกๆครอบครัว ครอบครัวที่เขา เป็นมหาเศรษฐีเราก็ไม่ต้องไป อิจฉาอะไรเขาแล้วอิจฉาเขาไม่ได้หรอก อิจฉาไปก็เท่านั้นเปล่าๆ ให้เขารวยไปเลยให้เขาร่ำรวยให้เขาได้ไปเอาไปล้านล้านเอาก็ได้หมดเงินเอาก็ได้หมดกันทั้งประเทศเลย คนจนจะได้อดตาย คนจนอดตายแล้วรับรองเศรษฐีอยู่ไม่ได้ คนจนอดตายเมื่อไหร่คนจนหมดเมื่อไหร่ประเทศนี้มหาเศรษฐี 5% นั้น รีบย้ายไปอยู่ที่อื่นได้แต่ถ้าอยู่ประเทศไทยจบ นะครับเอาวันนี้ก็ ขอพูดแค่นี้นะเจอกันใหม่ในตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับ